ทำความรู้จักโซโทรวิแมบยารักษาโควิดกลายพันธุ์พร้อมสู้โอมิครอน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 นอกเสียจากวัคซีนโควิดที่จะเป็นเหมือนทหารด่านแรกที่ช่วยในการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายแล้วนั้น หากติดเชื้อยารักษาก็เป็นอีกประเด็นที่สำคัญที่ผ่านมาหลายคนรู้จัก หรือเคยรู้จักชื่อยาฟาวิพิราเวียที่ใช้เป็นหนึ่งในยาที่รักษาผู้ติดเชื้อโควิดแต่ปัจจุบันเชื้อโควิดมีการพัฒนาและกลายพันธุ์ออกไปเป็นหลายตัว ทั้งนี้เราควรที่จะมียาหรืออาวุธที่พร้อมรบกับเชื้อกลายพันธุ์ทางด้านของศูนย์ข้อมูลราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับยารักษาโควิดสู้สายพันธุ์โอมิครอนที่ชื่อว่าโซโทรวิแมบมีประสิทธิภาพในการต้านโควิด -19 ทุกสายพันธุ์รวมถึงไวรัสกลายพันธุ์อย่างโอมิครอนโดยมีประสิทธิภาพต่อต้านการกลายพันธุ์ทั้งหมดในโปรตีนหนามของสายพันธุ์โอมิครอนแม้จะมีการกลายพันธุ์ถึง 37 จุดในโปรตีนหนามก็ตามโดยการยับยั้งได้มุ่งไปที่โปรตีนหนามซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของไวรัสที่จับกับเซลล์ในร่างกายของเรา มีการเปลี่ยนแปลงค่าความไวของยาน้อยอยู่ในระดับที่ยาสามารถยับยั้งไวรัสสายพันธุ์โอมิครอนเท่ากับ 2.7 เท่าของสายพันธุ์ปกติ การทดลองยังเปรียบเทียบกับการทำลายไวรัสด้วยโซโทรวิแมบระหว่างสายพันธุ์ดั้งเดิมกับไวรัสสายพันธุ์โอมิครอนพบว่าความเข้มข้นของโซโทรวิแมบที่ได้ทำลายโอมิครอนใกล้เคียงกับสายพันธุ์ดั้งเดิมนอกเหนือจากนี้ยังพบข้อมูลจากหน่วยงานต่างๆที่อ้างอิงและเผยแพร่ผลการทดสอบความไวของโซโทรวิแมบกับโอมิครอนที่สนับสนุนว่าโซโทรวิแมบมีความไวต่อสายพันธุ์ดังกล่าวในขณะที่โมโนโคลนอลแอนติบอดีอื่นๆมีความไวที่ลดลงโซโทรวิแมบช่วยลดความเสี่ยงในการป่วยหนักและการเสียชีวิตในผู้ป่วยโควิดที่มีอาการเล็กน้อยถึงปานกลางได้79%มีประสิทธิภาพในการยับยั้งไม่ให้เชื้อแพร่สู่ปอดด้วยหน่วยงานกำกับดูแลผลิตภัณฑ์ยาและผลิตภัณฑ์สุขภาพของสหราชอาณาจักรได้อนุมัติโซโทรวิแมบภายใต้ชื่อทางการค้าว่าเซวูดีเพื่อใช้สำหรับผู้ป่วยโควิดขั้นเล็กน้อยถึงปานกลางและผู้ที่มีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดอาการป่วยรุนแรงมีเป้าหมายเพื่อยับยั้งการเกิดอาการป่วยรุนแรงของผู้ที่ได้รับเชื้อโควิดและมีประโยชน์สำหรับผู้ที่มีภูมิคุ้มกันไม่แข็งแรงซึ่ง MHRA แนะนำให้ใช้ยาดังกล่าวโดยเร็วที่สุดหรือภายใน 5 วันหลังเริ่มมีอาการป่วยขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ